หมูกระทะเด้อพี่น้อง วันนี้วันเกิดยายต่อย หมูกระทะยั่วๆจ้า หมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อหมูกระทะ นี่กำลังจัดเตรียมของ หมูกระทะ
มันสู้กับยังมี
อ่ะน้ำพริกไปไหน
อันนี้
เอามาอีกก็ได้ก็จะต่อยนะเอามาอีกก็ได้
นู่นนะพริกอยู่นู่น
ได้จ้า
หมูกระทะจ้า
แบ่งมาเถอะแบ่งมาเถอะมาเขาจะแบ่งให้
แปลงใหญ่เลยจ้า
มาเอาชามมาที่เขาจะแบ่งให้
เดี๋ยว
นี่แม่ไม่มีถ้วยหน่อยแล้วเกี่ยวเอาถ้วยมาแบ่งยังมีไปเลย
อันนี้
ไว้หน่อย
ถ้วยหน่อยจิ้มเป็นไฟมีอ่ะ ลูกเอาให้หน่อยดิ
หมูเหนียวแบบว่า
ติด บอกว่าเป็นแดงทุกบ้านแหละ
มันจะมีหมูก็ไอ้นั่นได้มันเหนียวเหนียวน่ะ หมูหมูซื้อมาแต่ไอ้เล่านั่นแหละ อืม
ยายทำไมแบบนี้คุณไฟดับเหรอ
มันดับทุกบ้านนั่นแหละ
เออดีนะไฟไฟมันข่างงั้นนี่
แต่อันนี้ของตามันข้าง
บัตรเองมันสิบห้าแอม
เออกินหมูกระทะแต่ไฟดับ
อืมหมอสิบห้าเอ็มมันดูดมาหมด ว่า
<laughs> ที่มืดๆหน่อยนะพี่น้อง
มันไม่ได้กินสักทีหรอก
ไฟมัน ไฟมันจ่ายกระแสแรงที่มันดูดมาหมดเลย
อืม อืม
อืม
หมอหน่อยๆนี่
หมูกระทะจ้
เนี่ยมีมันนุ่มเลยมัน
มีใครเหลือหรอก
า
หมอหน่อยๆโดนดูดดูดมาหมด
ดีนะไฟมันยังเข่ามานิดนึงนี่
ไม่ใช่ดอกไอ้ที่นี่นะคือมัน
อืม นี่มันเต็ม
ดีนะกุ้งยังสุก
ไม่ได้ต้มน้ำต้มไอ้กินต้ม
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเขาใส่แล้วก็ทำให้
โดนทำให้ไฟไฟ
เออ
ไฟมันไม่พอลูก
มันดับ
อืม
เดี๋ยวก็ทำใส่ชาม
นายไฟมันมันข่างลูกไฟมันข่าง
ปิดประตูได้
ไม่เอาชามมานะจะทำให้มัน
อ่ะใครเอาเป็ดไฟก่อน
มีเอาชามมา ก็เหนียวไปอีลามันมากินอยู่ตรงนี้
ไฟ
มากินซอสบางลูกเฟรนช์ฟรายแก เราก็ถ่าก็อยู่บ้านใครได้
หมูกระทะ
อ่ะเดี๋ยวเขาช่วยพริกช่วยกันอย่าง
นี่น่าแหละนายอย่าต่อยมันซุบอารมณ์เลยไปไฟเลย
<laughs> ไฟข่างดิไฟยังข่าง เอาไฟข่างมันยังพอได้กินนะ ดูน้ำจิ้มนะ
จะกำลังจะมาอีก
แม่ยุดยาวถึงวันเองไปวัด
ไม่ได้เอากระทะอีกอันหนึ่งมาไงอีกอันหนึ่งก็ดีคือกัน
หลวงพ่อโต
อันเอาติดมาแต่อันนี้
อุ้ยหลวงพ่อโตไปบ่อยเราสดอยากไปวัดไอ้นั่นมากกว่าสูงนั่นน่ะที่กูเชน่ะเห็นไหม
อันนี้ติดมา
ไปวัดผู้แก้วนะเอ้ยไม่ใช่
วัดป่าภูผาสูง
วัดป่าภูผาสูง
วัดป่าภูผาสูง ก็นาไปนะ
ดีกว่าอันนี้ดีกว่าหมู
หมูกระทะหมูกระทะ
ปักช่อง
อะไรปะ
จ้
ตรงไหน
มาไหมล่ะ
า
มาไปกินไอ้
น่าจะอยู่แล้วมั้ง
เออ
เหมือนบาร์บีคิวอะเนาะ
ราดน้า
ไฟดับเว้ย <laughs> ไฟดับก็เลยมา มาต้มสุกี้ซะทำให้มันสุกี้ ทอดเป็นไฟให้เด็กหน่อยพี่น้อง บ่พอกันกิน ต้มสุกี้พี่น้องเอ้ย ได้เอามาต้มพี่น้องไฟมันดับ พี่น้องเนี่ยมาต้มสุกี้พี่น้องเอ้ย ได้มาต้มได้มาต้ม พี่น้องเอ้ยได้มาต้มพี่น้อง เดี๋ยวรอมันเดือดก็จะใส่ไข่พี่น้องเอ้ย ใส่ไข่ต้มสุกี้ ตอนแรกก็ยังย่างอยู่ดีพี่น้องเอ้ยไฟมันดับ เลยเอามาต้ม บ่ทันกิน <laughs> เป็นไฟพี่น้องเด็กน้อยกินดีดี ย่างอยู่ดีๆพี่น้องไฟมันดับก็เลยแดกมาต้มเป็นสุกี้ซะ <laughs> นี่กำลังใส่ไข่พี่น้องเอ้ยกำลังเดือด คนเนาะพี่น้องเนาะมันแตกๆ พักไปเปื่อยสักนิดเนาะพี่น้องเนาะ